อันนี้นะคะ ต้นหญ้าที่เห็นอยู่ข้างในเนาะ ตรงนี้ที่ตรงนี้จะต่ำมากเลยนะคะ ต้นนี้จะสูงมากเลย พี่อ้อย search ใน Google นะคะ พิมพ์เข้าไปใน Google แล้วก็ถ่ายที่ตรงต้นเขาเนาะ เหมือนกับต้นนี้นะ เนี่ยเห็นดอกไหม ดอกจะเยอะมากเลย แล้วในหนึ่งดอกเนี่ย หนึ่งตุ่มเนี่ยของเขาเนี่ย เขาจะมีแบบหลายเม็ดมากเลย ชื่อของเขานะคะคือลูกเขยตายแม่ยายทำศพนะคะ จะเห็นว่าต้นเขาแบบโตมากเห็นไหมเนี่ย นี่จากจากยอดเนาะ เราดูนะ อันนี้เขาพับอยู่นะคะ เขาพับอยู่ แต่พี่อ้อยโรยหญ้าไปแล้วนะคะ เนี่ยจะเห็นได้ว่าต้นเขายาวมาก เห็นไหม ยาวมาก พี่อ้อยโรยยาไปแล้วเนาะ เดี๋ยว อ่า เขาบอกว่ายาเนี่ยสองวันนะคะ ก็จะเห็นผลนะ เพราะว่าพี่อ้อยโรยที่อื่นๆใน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 ที่บ้านมาเนาะ ก็โอเคอยู่นะคะ ถือว่าโอเคแล้วยาตัวนี้ใช้ง่ายนะคะ ใช้ง่าย เราไม่ต้องไปผสมน้ำไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เขาเป็นแบบเป็นเกล็ดเนาะ เป็นเกล็ดจะเห็นว่าเป็นเกล็ดขาวๆนะคะ ที่อยู่บนใบ สองวันเขาก็เขาก็เริ่มเริ่มเห็นผลแล้วนะคะ เวลาเราโรยเนาะ ก็ใส่ถุงมือหน่อยกัน เนี่ยดอกกำลังบานเลย หลายๆดอกเนาะกำลังบาน ตรงนี้นะ ถ้าเราปล่อยให้เขาบานแล้วก็ร่วงนะคะ ถึงเราจะตัดต้นใหญ่ทิ้งไปนะคะ ต้นแม่เนาะ ก็ก็ยังเหลือลูกหลานนะคะ ที่จะมาออกใหม่ได้อีก มันจะเป็นต้นที่เกิดเฉพาะทางเหนือนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็ไม่รู้นะ ทางเหนือนี่สงสัยลูกเขยจะตายเยอะเนาะ แม่ยายก็เลยต้องคอยทำศพ ชื่อของเขานะคะ แบบ อื้อหือ ฟังแล้วก็โอเคอยู่ <laughs> พอดีลูกบุญธรรมพี่อ้อยเนาะ ลูกสาวเขาบอก มาแม่เดี๋ยวหนูคลุมมันเอง <laughs> ไม่ต้องรอมันตาย <laughs> แต่เราก็เราก็ทำเนาะ ตรงที่พี่อ้อย อ่า คลุมไว้นะคะ ก็คือตายหมดนะคะ ตายหมดจะเหลือเป็นตอแห้งๆนะคะ เห็นไหม จะเหลือเป็นตอแห้งๆ ก็จะคุมไว้อย่างนี้นะคะ ก็คือพี่อ้อยจะไม่เอาออกเนาะ เพราะว่าที่เราปลูกไปเวลาเขาเป็นต้นงอกขึ้นมานะคะ เขาก็จะอยู่บนผ้าใบนะคะ เขาจะไม่สกปรกเนาะ ตรงนี้นะคะ ปุ๋ยดีมาก คือน้องเดือนเยอะมากเลย ก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงน้องนะคะ เพื่อไม่ให้น้องขึ้นมาเนาะ ตรงนี้จะเห็นว่าดินร่วนซุยตรงนี้นะคะ พี่อ้อยโรยยาไป เมื่อครั้งที่แล้วเนาะ แล้วบางต้น บางต้นที่เขา อ่า ไม่หมดนะ เช่นตอใหญ่ๆนะคะ เราว่างๆเราก็จะมาดึงออกนะคะ เพราะว่ารากจะยาวมาก เมื่อเช้าพี่อ้อยดึงไป หลาย หลายต้นเหมือนกัน เดี๋ยวพี่อ้อยจะให้ดู เช่นอันนี้เห็นไหม รากยาวมาก อันนี้นะคะ เวลาเราจ้างเขามาตัดนะ เขาก็จะตัดแค่ยอดนะคะ รากก็จะอยู่ในดินนะคะ แล้วเขาก็จะแตกใหม่เหมือนแตกใบใหม่เลยนะคะ แล้วก็จะงามกว่าเก่าอีกนะคะ ต้องเจอแบบนี้นะคะ ถึงจะ อ่า ถอนรากถอนโคนนะคะ เนี่ย เช่นประมาณเนี้ย พี่อ้อยมีจอบขยันนะคะ จอบขยันหรือจอบเบาเนาะที่เขาใช้กันนะคะ ถอนหญ้าง่ายๆ ถางหญ้าง่ายๆ ตรงนี้จะถอนง่ายนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเรามีเวลานะคะ พี่อ้อยคิดว่าถ้าดึงกันวันนั้นพี่อ้อยออกมาทำกันนะคะ สามคนนะคะ สามคนก็มีลูกสาวคนนึง แล้วก็พี่สาวคนนึงนะคะ มาช่วยกันถอน แป๊บเดียวเองนะคะ พี่อ้อยสามารถถอนออกหมดเลยนะคะ แล้วก็คลุมผ้าได้นะคะ พอเราคลุมผ้าหญ้าก็ตายเนาะ พอหญ้าตาย เราก็สามารถปลูกอะไรก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้เลย วันนี้น้ำเยอะนะคะ น้ำขึ้น น้ำขึ้น เพราะว่าน้ำเหนือลงมาเนาะ ก็จะเห็นว่า อ่า อยู่ตรงนี้ฮอนะคะ จะบิน เพราะว่าเขาขึ้นไปช่วยเหลือคนทางเชียงรายนะคะ ที่บางคนติดเนาะ นี่เมื่อเช้าก็มีน้องคนนึงเข้ามาลงข่ายนะคะ ลงข่ายดักปลา เห็นไหม เห็นตะข่ายไหมคะ เห็นไหมที่เป็น เป็นจุดๆอยู่ในน้ำอะ นั่นคือตะข่ายนะคะ ที่เขามาวางดักปลา น้ำไหลแรง จริงฝายอยู่เนี่ย อยู่ข้างๆเองนะคะ พอดีต้นไม้เยอะนะคะ ก็บังหมดเรามองไม่เห็นเนาะ ถ้าไม่มีต้นไม้เราก็จะเห็น วันนี้น้ำเยอะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ พี่อ้อยลงคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ